ผมอยู่พระอุโบสถวัดจันทร์ในครับ บางคอแหลมกรุงเทพครับ อุโบสถหลังนี้นะครับ มีอายุมากกว่า 240 ปีนะครับ พระอาจารย์บอกว่า บูรณะมากี่ครั้งแล้วครับพระอาจารย์
สามครั้งแล้ว
บูรณะมา3 ครั้งแล้วนะครับ
แต่ก่อนเป็นโบสถ์ไม้หลังคาไม้
เมื่อก่อนเป็นหลังคาไม้
คาไม้
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอะไรครับตอนนี้
เป็นกระเบื้อง
เป็นกระเบื้องนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นกระเบื้อง
ทำ
ส่วน เขาเรียกอะไรฝาผนังข้างๆนี่เป็นอะไรครับ เป็นปูน
เป็นปูนแบบอิฐก้อนเบ้อเร่อก้อนแบบอยุธยา
อิฐก้อนใหญ่เลยครับตอนนี้บูรณะทาสีใหม่
กำแพงนี่ก็เป็น
ครับ ที่เราเห็นเนี่ยช่างกำลังทำกำแพงนะครับ กำลังทำกำแพงทำใหม่
กำลัง ขาดทุนทรัพย์
พื้นนี่เราปูกระเบื้องใหม่หมดเลยไหมฮะ
ครับปูกระเบื้องใหม่ ตอน
และเสมาเนี่ยเก่ามากเลย
เช้ามากเลย
อันนี้เรียกเสมาใช่ไหมครับ
สามารถไป
เป็นเหมือนแท่งศิลาเลยนะครับ
เป็นหินแดง
เป็นอะไรครับ
เป็นหินแดง
หินแดงนะครับโอ้โหเก่าแก่มากเลยนะครับ เป็นหินลักษณะนี้อยู่4ใบครับ ด้านหน้าพระอุโบสถครับ พระพุทธศรี มณียานครับหลวงพ่อยิ้มตรงนี้นะครับเป็นพระประธานครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะครับ ขอเชิญนะครับใครอยากร่วมสร้างกำแพงรั้วพระอุโบสถครับเชิญเลยครับ หลวงพ่อพุทธทันใจครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผม ที่เราเห็นนะครับ พระอาจารย์บอกว่าเป็นต้นลีลาวดี ต้นนี้มากกว่า100 กว่าปีแล้วครับ100 กว่าปี
มี
และ
ต้นสาระ
เอาไหนสาระต้นนี้ต้นเล็ก
นู่นต้นสาระ
โอ้ต้นสาระนั่นข้างนี้ก็ลีลาวดีอีกนะครับ
นู่นต้น
แล้วนี่ต้นสาระอีก
อันนี้ก็ลีลาวดี
นู่นก็ลีลาวดีนะครับต้นใหญ่อยู่นู่นเลย
นี่ก็ต้นใหญ่ต้นนู้นต้นใหญ่
ที่นี่เป็นโบสถ์ปิดนะครับด้านหลังปิด โบสถ์ปิดนะครับหาดูได้ยากนะครับโบสถ์ปิดเนี่ย ดูครับพระอาจารย์พาไปดูนะครับต้นสาระ นี่
นี่ก็กำลังสร้างกุฏิใหม่
อ้าวใครให้หวยด้วย นี่ มีหวยด้วย49อะไรก็ไม่รู้แล้วก็อะไรเนี่ย47โอ้ ดูดิครับ ลีลาวดี
นี่ครับกุฏิใหม่
ต้นใหญ่ๆงั้นเลย
เนี่ย
ช่างกำลังทำรั้วนะครับแล้วกุฏิกำลังก่อสร้างใหม่นะครับตรงนี้
ปูกระเบื้องอยู่
กำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับ ครับดูเจดีย์ น่าจะ200 กว่าปีนะครับพระอาจารย์บอกว่าเก่าแก่มากเลย เหลืออยู่เจดีย์เดียวนะครับเนี่ยดูดิครับ มีรูด้วยไม่รู้ว่ามีสมบัติอยู่หรือเปล่า มีรูอยู่ในนะครับ
แต่ก่อนมีสี่ทิศเลย
โอ้โหพระอาจารย์บอกมี4ทิศนะครับเนี่ย ข้างบนก็มีพระอยู่นะครับ
อัฐิ
อัฐิมีอัฐิอยู่ในด้วย
ที่ไว้มาเจาะ
โอ้โหมีคนมาเจาะไม่ทราบว่าเจาะหาสมบัติหรืออะไรครับ โรงเรียนปริยัติธรรมครับ ตรงนี้เป็นอาคาร2ชั้นครับเป็นศาลาเก่าอายุมาก ถึงเกือบ200 ปีนะครับก็บูรณะเรื่อยๆ ศาลาข้างบนครับเป็นไม้เก่าแก่เลยนะครับ ไอ้ไข่ครับ บริเวณทางเข้าหน้าวัดนะครับจะมีที่ ทำบุญนะครับพระ ศาลาปู่จันเกษมครับตรงนี้ ประตูหน้าวัดครับสร้างเมื่อพศ 2513 ครับ ครับซ้ายมือเป็นโรงเรียนวัดจันทร์ในครับ รูปร5ศาลาพระประจำวันเกิด 7 วัน พระอุโบสถ 240 ปีครับ